ค่ะวิธีขึ้นpeyoteนะคะ แบบปกติที่เป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะเราจะขึ้นด้วย2เม็ดนะคะ ก็จิ้มลูกปัด2เม็ดนะคะร้อยใส่เข้าไปในด้าย เหลือปลายด้ายยาวประมาณ 2-3 นิ้วนะคะเสร็จแล้วก็ พันด้ายอ้อมไปทางหลังนิ้วชี้นะคะ สอดเข็มเข้าที่ เม็ดที่1นะคะสอดเข็มไปที่ลูกปัดเม็ดที่1ย้อนขึ้นไปนะคะสอดใต้ลูกปัดที่1แล้วก็ดึงขึ้น นะคะดึงขึ้นเสร็จแล้วก็ลูด ให้มันชิดกันมันก็จะเป็น2เม็ดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกเอาด้านด้ายโผล่ขึ้นมาให้มาอยู่ทางขวามือนะคะ กดลูกปัดไว้ที่ฝ่านิ้ว จิ้มแถวต่อไปแถวต่อไปนะคะทอpeyoteแบบนี้สามเหลี่ยมนะคะเราจะขึ้นด้วย2เม็ดทุกครั้งนะคะ2เม็ดส่วนสีนี่นักเรียนก็เลือกตาม pattern นะคะ จิ้มสีจิ้มอะไรตามลาย pattern เลย พอใส่เข้าไปในด้ายแล้ว2เม็ดนะคะ แทงเข็มเข้าหาตัวเราในเส้นด้ายโค้งนะคะโค้งของแถวที่แล้วที่อยู่บน เม็ดของแถวที่1เม็ดลูกปัดแถวที่1นะคะ จากนั้นเราก็แทงเข็มเข้าหาตัวเราด้ายโค้งนั้น เดี๋ยวนะคะจับไว้แน่นๆแทงผ่านโค้ง ดึง นะคะเสร็จแล้วก็แทงเข็มย้อนก้นเข้าไปที่เม็ดที่2ของแถวที่2เห็นไหมคะ ดึงให้สุด มันก็จะล็อก ติด เป็นแถวที่2นะคะขึ้นแถวทุกครั้งด้วย2เม็ดนะคะ แล้วก็จิ้มอีก1เม็ดเข้าในโค้งเดิมที่โค้งที่แล้วที่เราสอดปัดเข้ามานะคะ เสร็จแล้วก็แทงย้อนก้น เม็ดลูกปัด ระวังอย่าให้โดนด้ายแกนกลางนะคะ แทงย้อนขึ้นมาแล้วก็ดึง ก็จะได้เป็นแถวที่2อันนี้เป็นวิธีขึ้นแบบสามเหลี่ยมนะคะ แล้วพลิกกลับให้ได้ที่เราจะทอค่ะอยู่ทางฝั่งขวามือ นะคะ จิ้ม ทีนี้เราจะขึ้นแถวที่3เหมือนเดิมค่ะเราจะขึ้นด้วย2เม็ดทุกครั้งนะคะ2เม็ดสอดเข้าในโค้งที่1เห็นไหมคะโค้งได้ แรกๆที่ทออาจจะจับไม่ถนัดมือนะคะเพราะยังไม่มีชิ้นงานให้จับเดี๋ยวทอไปเรื่อยก็จะได้ พอ2เม็ดปุ๊บเราก็ แทงเข็มเข้าเม็ดที่2ย้อนขึ้นข้างบน ดึงด้ายให้ตึง จิ้มเม็ดถัดไปตามแพทเทิร์นตามสีตามแบบที่เลือกไว้ แทงเข้าโค้ง ต่อไปนะคะ โค้งต่อไปแทงเข้าหาตัวเราแล้วก็ดึงขึ้น สอดเข็มเข้าใต้ ก้นลูกปัด ดึง อันนี้แถวที่3นะคะเม็ดสุดท้ายก็1เม็ด จิ้ม1เม็ดแล้วก็แทงเข้าโค้งเดิม ดึงได้แทงย้อนไป อันนี้เป็นการทอลูกปัด แบบปิโยเต้โดยเป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะ ที่ทอก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็พอมาถึงสุดท้ายปุ๊บเราก็พลิกกลับให้ได้อยู่ขวามือแล้วก็ทอขึ้นมาเรื่อยๆโดยทุกครั้งขึ้นแถวใหม่ต้องเริ่มด้วย2เม็ดนะคะ จิ้มลูกปัด2เม็ดทุกครั้ง นะคะก็จะได้เป็น ทรงสามเหลี่ยม ขึ้นไป ก็ทอต่อไปตามแพทเทิร์นที่เลือกไว้ค่ะ